สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาแยกหน่อบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นหน้าแบบนี้นะคะ นี่ดูลูก หน้าหวานออกมาชมพูเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะมีสองหน่อเนาะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยนะคะ แล้วก็มาแยกกันเลยเนาะว่าหัวจะใหญ่ไหมนะคะ แต่ที่รู้ได้สองหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลื้อกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนาะ คิดว่าเขาคงน่าจะใกล้ออกดอกแล้วแหละค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกระถาง10 นิ้วนะคะ10 นิ้วหรือ10น่าจะ10 นิ้ว นี่ให้ดูรากนะคะ นี่ ดินที่เราใช้ก็เป็นดินใบก้ามปูหมักนี่แหละนะคะ นี่ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ให้ดู เดี๋ยวใบนี้เด็ดทิ้งออกไปเลยเนาะ เพราะว่า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเราได้ทำการล้างรากไปแล้วนะคะเพื่อนๆหัวค่อนข้างที่จะ ใหญ่เลยนะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็มีเขี้ยวมีตาหน่อเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ หูแบบ เขี้ยวเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ใบนี้เริ่ม อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเด็ดใบนี้ออกก่อนนะ เหนียวซะด้วย เหนียวซะด้วยนะคะ นี่เห็นไหม นี่ คือหัวเขาแตกเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการ แยกหน่อก่อนนะคะ นี่นะ ก็จะค่อยๆใช้มีดสะกิดเขาออกนะคะ นี่ อ่ะไม่รู้ว่า ใช่อันไหนอุ๊ย อ๋อน่าจะเป็นหน่อนี้ เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย นี่นะคะ นี่นะคะได้หนึ่งหน่อแล้วค่ะ นี่ได้สองหน่อนะคะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็เขี้ยวเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสงสัยคงจะได้ ทำการผ่านะคะ เดี๋ยว สะกิดเขี้ยวเขาออกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ ผ่าเอาจอม เขาไว้นะคะนี่ ใช้มีดเจาะลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือไว้จอมนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็จะทาปูนแดงนะคะ ทาปูนแดงเขานะคะ แล้วก็จะผึ่งไว้ให้แห้งเนาะ นี่นะคะ ผึ่งรอให้แห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วเราก็จะมาทาปูนแดง ตรงเขี้ยวเขานะคะ นี่ ไอ้ตรงหน่อ พูดผิดพูดถูก นี่นะคะ ส่วน <coughs> หัวนี่นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ เลาะตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ทำการผ่าหัวนะคะ เนาะเดี๋ยวไปดูตอนที่เลาะรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะ ทำการ ใช้มีด หัวเขาค่อนข้างที่จะกรอบนะคะเพื่อนๆ เราจะ ผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า จะเน้นความชัวร์นะ ส่วนอันนี้นะ ก็จะ สะกิด เอาเขี้ยวเขา ไว้นะคะนี่ ปาดลงไปแบบนี้นะคะ นี่ผ่าชิ้น รอบนี้เราจะผ่าชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่า จะเน้นความชัวร์นะคะ นี่ ผ่าจากลงไปแบบนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหมเขามีเขี้ยวนะคะ เราก็จะผ่าตามเขี้ยวลงไปเลยนะคะ เพราะว่าตรงเขี้ยวเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะเขาจะ งอกได้ไวนะคะ เราก็จะล้างน้ำเขานะ ให้เอี่ยมนะคะ ใช้น้ำฉีดไปนะ นี่นะคะ ส่วนไม้จอมนะคะเราก็จะมาทำการปลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้ดินเก่าของเขาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆนี่ ปลูกลงไปนะคะ เนาะนี่เห็นไหม แบบนี้นะคะ นี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ส่วนหน่อเขาก็นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ปลูกไปเหมือนกันนะคะ นี่หน่อเขานะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแยกหน่อนะคะ แล้วก็ตอนแรกกะว่าจะไม่ผ่าหัวนะคะ ก็ผ่าหัวไปเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีแบบง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆแบบทำแบบเร่งรีบนะคะ ก็ เราผ่าหัวเสร็จแล้วเราก็นำบอนชิ้นบอนสีนะคะ ไปล้างเนาะแล้วก็ไปแช่น้ำปูนนะคะ แล้วก็พอหมาดๆแล้วเราก็มาวางใน อะไรนะ พีชมอสนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวก็ปิดฝานะคะ แล้วก็อบแล้วก็รอเขางอกนะคะ อันนี้เราจะผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า ก็เน้นความชัวร์เนาะและส่วนหน่อนี้สองหน่อนี้นะคะ ก็รอติดตัวดีๆนะคะ ก็จะ ทำการแบ่งจำหน่ายนะคะสำหรับบอนสีธาตุบางแก้วเนาะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อการสั่งซื้อ ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการบอนสีนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจของหวานบ้านสวนได้เลยนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ